หลายคนอาจจะสังเกตว่าช่วงเนี้ยผมจะซื้อโมเดลค่อนข้างจะน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ ขอย้ำอีกทีเนาะว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ได้แปลว่าแบบว่าเป็นเรื่องที่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ หลายคนอาจจะสังเกตว่าช่วงเนี้ยผมจะซื้อโมเดลค่อนข้างจะน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ topic ตัวนี้นะว่าสาเหตุที่ผมซื้อน้อยลงอ่ะมันเป็นเพราะอะไร แล้วคนอื่นอ่ะเห็นด้วยกับความคิดเห็นของผมหรือเปล่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็สรุปหัวข้อมาประมาณสามหัวข้อเนาะเหตุผลหลักๆที่ผมไม่ค่อยได้ซื้อโมเดลในช่วงนี้นะครับ ไปที่เรื่องแรกเลย เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจดีที่สุดแล้วก็คือเรื่องที่เศรษฐกิจช่วงเนี้ยมันไม่ดี พอเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะหลายคนก็ต้องได้รับผลกระทบทางด้านการเงินบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วแต่บุคคลกันไปเนาะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ได้รับผลกระทบด้านการเงิน ก็เลยต้องมีการวางแผนการเงินที่มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น โมเดลก็เลยเป็นหนึ่งใน choice ที่อาจจะต้องลดลงหน่อยเพื่อเก็บเงินไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ปีนี้จริงๆก็มีของหลายอย่างที่มันค่อนข้างที่จะหมดอายุการใช้งานแล้ว แล้วมันก็จำเป็นที่ต้องใช้งานมันจริงๆ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กของผมคือมันเก่ามากๆจนมันตัดต่อไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องไปซื้อเครื่องใหม่มา ก็ไม่ได้สเปคอะไรสูงมาก แต่ขอให้เพียงพอต่อการทำคอนเทนต์ทำคลิปมาให้ทุกๆคนได้ดูกันนี่แหละ ของต่อมาที่พังนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งยุคนี้ขาดยากมากๆเลย รวมๆสองอย่างนี้ก็เกือบจะแสนแล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมพวกปัญหาหน้างานที่เกิดขึ้นเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งลงทุนไปก็คือเป็นเรื่องของการขายของออนไลน์ ซึ่งถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าผมจะมีของที่เกี่ยวกับบาสเกตบอลบ้าง ผมก็เลยขายของออนไลน์เกี่ยวกับรองเท้าบาสหรืออุปกรณ์บาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับช่องนี้เนาะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้โปรโมทอะไร มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ตรงนี้ก็เลยต้อง drop ๆลงหน่อย เรื่องที่สองที่ทำให้ผมไม่ค่อยได้ซื้ออ่ะ คือผมเจอเป็นโจรบ่อยมากๆ จะเรียกว่าบ่อยมากๆก็เหมือนเป็นการพูดให้โอเวอร์ไปก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง คนแรกก็คือเป็นโจรเลย อันนี้โชคดีหน่อยยังตามตัวได้แจ้งความสุดท้ายก็สามารถตามเงินคืนมาได้ แต่อย่างคนที่สองอ่ะคือขายสินค้าไม่ตรงปกพอส่งปุ๊บเขาก็บล็อกผมปั๊บอย่างเงี้ยติดต่อไม่ได้แล้ว ส่วนครั้งที่สามก็จะคล้ายๆกับครั้งที่หนึ่งเลย ก็คือเป็นโจรแต่รอบเนี้ยตามตัวไม่ได้ พอไปแจ้งความก็นั่นแหละตำรวจก็จำผมได้แล้วก็แบบว่ากลับมาอีกแล้วเหรอคือไม่เข็ดเหรอกับการที่โดนโกง สาเหตุเล็กๆพวกนี้แหละมันทำให้เราทั้งอาจจะระแวงมากขึ้นหรือเบื่อการซื้อขายไปสักพักใหญ่ๆ เอาจริงๆผมก็ยังมีการซื้อฟิกเกอร์โมเดลอยู่นะ แต่ถ้าเทียบกับก่อนที่จะเกิดเรื่องพวกเนี้ยเออมันน้อยลงจริงๆ เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเครดิตการซื้อขายของพ่อค้าเนาะสามารถไปเช็คที่ในเว็บ Blacklist Seller ได้ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่มันก็ช่วยได้แน่นอน ส่วนเรื่องต่อมาคือเรื่องของคุณภาพงานณปัจจุบัน ซึ่งเรื่องคุณภาพอ่ะผมทำ topic เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากเลยนะ เกี่ยวกับคุณภาพของงานกล่องงาน พี วี ซี นะ ปีเนี้ยว่ารู้สึกว่ามัน drop ลงจริงๆเทียบกับปีก่อนๆหน้านี้เนาะ ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้แย่แบบโอ้รับไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเทียบกับของที่ผมมีอยู่อะผมรู้สึกว่างานเก่าๆอะมันค่อนข้างที่จะดีกว่า พอบอกว่าของเก่ามันน่าสนใจกว่าอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันก็ไม่ได้มีสินค้าใหม่ๆแล้วสำหรับงานเก่าๆถูกไหมเพราะว่างานเก่าก็คงงอกมาใหม่ไม่ได้ ฉะนั้นเหมือนมันก็เป็นการจำเจแล้วว่าผมก็เห็นแต่งานเดิมๆฟิกเกอร์ตัวเดิมๆงาน rare เดิมๆที่พูดตรงๆว่าก็เกิดการเบื่อในระดับหนึ่ง ถ้าอยากแก้เบื่อจริงๆก็อาจจะต้องหางานที่เป็นเรื่องใหม่ๆเลยแบบไม่ใช่ dragonball ไม่ใช่วันพีซไม่ใช่นารูโตะอย่างเงี้ยไปเริ่มเล่นลายอื่นเลย ถ้างอกลายใหม่นี่ต้องเสียเงินมหาศาลแน่นอน แล้วก็เนื้อที่ในห้องก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัดแล้ว ฉะนั้นซื้ออะไรก็อาจจะต้องคิดนิดนึง มีทั้งหมดสามเรื่องนี่แหละที่ทำให้ผมแบบซื้อฟิกเกอร์โมเดลน้อยลงเนาะ ก็คือมีเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของโจร แล้วก็เรื่องของลายผลิตนะช่วงนี้ว่ามันคุณภาพดู drop ลงไป ขอย้ำอีกทีเนาะว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ได้แปลว่าแบบว่าเป็นเรื่องที่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพื่อนๆถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ผมพร้อมที่จะรับฟังทุกๆคนแน่นอน วันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม มาดูกันว่าเราจะมารีวิวหรือว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย